สวัสดีค่ะทุกๆคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ ปานจาช่องปานฟินแลนด์ค่ะวันนี้เราจะมาทำพายแฮมนะคะหรือภาษาฟินเขาจะเรียก kinkkupiirakkaa ค่ะไปเริ่มทำพื้นกันเลยนะคะ เราก็จะใส่แป้งสาลีลงไปนะคะ ผงฟูค่ะ เกลือค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ชีสค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เนยแข็งค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ น้ำค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราจะเทใส่พิมพ์เลยนะคะพิมพ์เราจะทาด้วยเนยแข็งก่อนนะคะ เราสามารถใช้แป้งนวลได้นะคะเพื่อที่ที่จะไม่ให้ติดมือค่ะ เรามาทำส่วนของไส้ข้างในเลยนะคะ น้ำมันนิดหน่อยค่ะ หอมค่ะ นำไปผัดนะคะ ผัดแค่พอหอมนะคะ ใส่แฮมลงไปค่ะ ผักค่ะ เทของที่ผัดลงไปค่ะ ใส่มะเขือค่ะ มาทำส่วนผสมสำหรับน้ำราดข้างบนนะคะ นมค่ะ แป้งสาลีค่ะ เกลือค่ะ เกลือนะคะนิดหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ให้แป้งเขาละลายนะคะ พริกไทยค่ะ นิดนิดหน่อยค่ะ พริกไทยดำนะคะ ไข่ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เอาชีสโรยนะคะ เทส่วนผสมตัวนี้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราจะเอาเข้าอบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาครึ่งชั่วโมงนะคะ ไปดูตอนสุก